สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ กาดงัวกาดควายครับ นัดนี้ควายมาน้อยครับ ควายมาบ่นักแต่ใดครับ บ่เหมือนนัดที่แล้วครับ นัดที่แล้วนี่ควายมาเต็มหาวหมดเลยครับ แต่งัวนี่มีอยู่ครับ เดี๋ยวไปพองัวครับ นี่เป็น งัวปูครับ นี่เป็นงัวเมือง ตัวเมื่อกี้น่าจะหมื่นปลายไปแล้วครับ ชาโลเล่นี่ <laughs> น่าจะอยู่ที่40ขึ้นนะครับ ราคานี่ไม่ต้องถามครับ แพงแน่นอนครับ คุณครับ กูไม่ลูก นี่น่าจะอยู่ที่20,000ปลายป่ะนะ เดี๋ยวพอควายกันครับพอควายดีๆ บ่โดนใจครับ อันนั้นนี่ควายแม่ลูกนี่ ตัวนี้ปอๆกับถุงทองครับ ตัวปอๆกัน บ่โดนใจนะครับ เฮ้ย แอวเขาก่อน การว่ากัดงัวก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับ เฮ้ย ตัวนี้แม่มานครับนี่ หัวโล้นพร้อม นมเต็มอกเลย ก็ว่ามันมีลูก บ่หันลูกมันครับ นี่มันบีมาเตอร์ก็ ราคานี่สูงแน่นอน ตัวนี้นี่งามอยู่ครับ ต้องมันเหมือนใหญ่วะ แต่นมนี่ใหญ่ขนาดละ ถ้าเป็นงัวมันก็ใกล้จะเกิดแล้วครับ รุ่นนี้เป็นงัวปูหมดครับ งัวก็ตามสภาพครับ แต่ตัวไหนปุ่นนะครับ งามครับ น่าจะเป็นตัวผู้ เดี๋ยวผมปาเข้าไปพอ หันตัวงามละ นี่ <laughs> ตัวนี้นี่ <laughs> ถ้ามางามนี่ โมโหจะว่าจะได้แล้วครับนี่ แต่มัน เครื่องบ่บดครับ แต่แข้งขานี่ สุดยอดครับตัวนี้ <laughs> หน้าเจ้าน่าจะเลี้ยงดีครับ โอ้ โซนนี้นี่ ถือว่าใจได้ครับ ตัวนี้ก็งาม ตัวนั่นก็งามอยู่ ออกหัวโล้นครับ เป็นหัวโล้น โอ้ ไอ้น้องนี่มันอยู่เวียงป่าเป้าครับ เจ้าของงัวนี่ ผมพามันอยู่ มันจังไปซื้องัว ที่อื่นมา แต่ราคานี่ ต้องยอมรับว่าสูงครับ ชาโลเล่นี่มันต้องเอาบด <laughs> มันเกี่ยวกับบดครับ ตายโหบเลย มาบ เดี๋ยวส่งให้เสร็จต่อ ล็อกนี่ก็งามอยู่ครับ งามงามตรงนั้น นี่ น่าจะออก งัวเมืองนักหน่อยครับแต่หนังนี่งามหมด หนังเรียบไม่ ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ นี่ก็งามอยู่ อนาคตนี่ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้แต่ได้นะครับ
ตัวนี้
ห้องไว้แต่ไหน
40ครับห้องไว้
อ๋อ
ห้องไว้40
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ต้อง เสียต่อต้องพอแล้วดิ งามนะครับตัวนี้ มาถึงกับอ้วน ตาเอาไปเลี้ยงหญ้ามันก็บ่ผอมครับนี่นะ มันบ่ผอม งัวไส้นี่กำลังพอดีครับ จัดการง่าย แต่ถ้าจะมาเอาตัวใหญ่ๆสูงๆนี่มันตั้งเจียงไฮ้นี่มันบ่ค่อยมีนะครับแล้วราคามันจะสูงขนาดครับ ตังผมก็บ่ถึงครับ40นี่ นี่ ไอ้นี่เป็นอยู่ตังเทิง งัวเป็นครับงามๆนั่น นี่ปอพันธุ์บีฟมาเตอร์
กลับกันบ่ กลับกันบ่
งามขนาดครับนี่ แม่นี่ตัวมกแม่มั่งครับ แต่ยังเป็นงัวสาวอยู่ก็ น่าจะเป็นงัวสาวครับ พอหัวนมยังแบบนี่แต่ตัวใหญ่เนาะงัวมันตัวใหญ่ครับ หน้าตาเหมือนแม่มั่ง แต่ความบดนี่บ่เต่าครับแม่มั่งนี่จะบดกว่าแต่หางยาวอยู่ หางยาวงามอยู่ แต่ราคานี่มันต้องถามครับ เพิ่นน่ะ <laughs> เราคิดว่า ชาโลเล่ครับขาวๆ หุ่นดีๆงามๆตัวยาวๆครับเป็นห้อง40บามันแดงนี่ มันก็อยู่ในกระแสตลอดครับ มันเกิน40แน่นอนเอาง่ายๆมันตัวใหญ่กว่าชาโลเล่ตะกี้ครับ อ้วนกว่า ถ้าไปคิดถึงว่าถ้ามีเงินแบบ 2-3 หมื่นครับ จะไปซื้อนี่ยากครับ ต้องซื้องัวเมืองตี้ติดเลือดของบราห์มันไป เอามาผสมเอา รอเก็บลูกมันไว้ครับ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวล้ำ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาปะกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม